สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามต้องขอเรียนเชิญเลยนะครับในวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคและวิธีการดีๆที่จะนำมาแนะนำนะครับ ไม่ต้องพูดหลายยาห้างพี่น้องวันนี้เราจะมารู้จักกับ slide zoom ใน PowerPoint จะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามรับชมเลยครับ ก่อนอื่นเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ ไปที่เข้าโค้งว่างเปล่านะครับทีนี้ slide zoom เนี่ยมันมีวิธีการทำยังไง ผมสรุปคร่าวๆไว้ก็ประมาณนี้นะครับเราสร้างหน้าหลักก่อน สร้างหน้าหลักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งนิดนึง ไล่ระดับสีนะครับ ดูว่าเราจะเอาพื้นแบบไหน ถ้าสมมติว่าพื้นนี้โอเคแล้ว เราก็สามารถใช้พื้นนี้เลยก็ได้นะครับสมมติว่าผมใช้พื้นนี้เลยนะครับเราก็ไปดูว่าเนื้อหาที่เราจะใช้มีอะไรบ้าง อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ ผมจะใช้อันนี้คือหน้าหลักของผมนะครับ ผมจะ ใส่ข้อความตรงนี้ว่า part of speech เสร็จแล้วก็แต่งอันนี้ให้ดู ใหญ่ๆนิดนึง ผมจะใช้คำว่า ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้คือเรื่องที่ผมจะทำให้ดูวันนี้นะครับ เสร็จแล้วเราไปเตรียมเนื้อหากันนิดนึงแล้วผมจะเอามาสัก ไม่นี่ต้องหมด8ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาสักให้ดูก่อนเดี๋ยวผมเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ หน้านี้ ใช้คำว่า now อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนตัวหนังสือใหม่นิดนึง ก็จะใช้ตัวนี้แหละ เดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้ฟอนต์นี้ ไป search ในอินเทอร์เน็ต คำนามคือ noun คือเอาดีกว่า noun คือ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ สิ่งที่เราต้องการคืออันนี้ คัดลอกมา เสร็จแล้วเราก็วาง ผมขอเอาตามนี้แล้วกัน เอาเทสีนิดนึงนะครับ เอาเป็นสี เอานี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ใส่ดำ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น คำนาม คำนามเสร็จก็ pronoun เราก็ไป search ข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ สรรพนามคืออะไร ขั้นตอนนี้ถ้าเราเตรียมข้อมูลไว้นะครับ เราก็จะไม่เสียเวลาในตรงนี้ เราก็สามารถใส่ เปลี่ยนสีก่อนก็ได้เปลี่ยนสีอื่นก็ได้เอาเป็นสีนี้ละกัน ต่อไปเราอาจจะก๊อปข้อมูลตรงนี้มาก็ได้นะครับก๊อปข้อมูลตรงนี้มาเลย เสร็จแล้ว verb เราก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตอีก แล้วทำให้ดูเอาสัก4ตัวแล้วกัน verb เราเอาตัวนี้ก็ได้นะครับเอา verb ตัวนี้ อีกอันหนึ่ง เอาคำว่า เราก็ copy ของนี่แหละลงมาเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียบาลี อันนี้เราจะใช้คำว่า adverb adverb กริยาวิเศษ เราก็ไป search หากริยาวิเศษมาว่าคืออะไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เราได้ หน้าหลักคือตรงนี้นะครับ เราได้เนื้อหา นะครับ เนื้อหาเราได้แล้ว ต่อไปทำกรอบ รูปภาพที่ต้องการ slide zoom ตัวนี้ก็คือวิธีการก็คือเราเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เราจะสร้างกรอบขึ้นมา1กรอบ เอาเป็น ตัวนี้ละกันนะครับกดชิปนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสี เราจะเอาสีไหน สีนี้ ทีนี้เราก็ใส่ข้อความลงไปนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ว่า now now นะครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็น เอาสักขนาด นี้เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เทสีนิดนึง now เสร็จแล้วเราก็สร้างอีก ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น pronoun ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น verb ต่อไปก็จะเป็น adverb ตัวนี้อาจจะใหญ่ไปนิดนึงเราก็ลดลงมาก่อน วงกลมให้มีขนาดสักเท่ากันแล้วกันนะครับ วงกลม อันนี้เปลี่ยนเป็นสี เอาเป็นสีนี้ก็ได้ สีฟ้าสีนี้นะครับ ต่อไปสีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสี ตัวนี้เป็นสี อันนี้เปลี่ยนใหม่ มา นี่เอาสีนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ใส่เอฟเฟกต์ให้มันดู โอเค ทีนี้นะครับเมื่อเราได้กรอบตัว ที่เราจะทำเป็นหน้าหลักนะครับ ตัวนี้เราต้องเมื่อเราได้ตัวนี้มานะครับ ให้เราคลิกที่ บันทึก รูปภาพนะครับ บันทึกเป็นรูปภาพ แล้วเราก็ไปหาโฟลเดอร์ที่เราจะ เอาไปเก็บไว้นะครับ ในที่นี้ผมจะเก็บไว้ที่ตัวนี้ ในที่นี้ผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น N N O U N แล้วก็บันทึก ต่อมาก็เหมือนกันนะครับคำนี้ก็เหมือนกัน เราก็ บันทึกรูปเป็นรูปภาพ นี่ก็จะเป็น pronoun อันนี้ก็บันทึกแฟ้มบันทึกเป็นรูปภาพ อันนี้ก็จะเป็น verb อันหนึ่งนะครับ จริงๆ part of speech นี่มีอยู่ 8 ตัวนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูสัก 4 ตัว ที่เหลือก็น่าจะทำเป็นนะครับ adverb อันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจัด อันนี้เราก็สามารถลบทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้เราทำเสร็จเราคงไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ลบทิ้งออกไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็มา ที่เมนูแทรก มาที่คำว่าการซูมนะครับ การซูมตรงนี้เราก็ไปนำสไลด์เข้ามา ก็คือสไลด์ที่เราเตรียมมาไว้นี่แหละนะครับ เริ่มจากสไลด์ที่ 3 ตัวนี้นะครับ เราเอาขึ้นมาทุกเอาทีละสไลด์แล้วกัน สไลด์ที่ 3 ตกลง อันนี้เป็นเรื่องของนาม เป็นเรื่องของนาม เมื่อเราทำเป็นเรื่องเมื่อเรานำเนื้อหามาตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะดูแบบนี้มันก็คงจะไม่สวยงามนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวเนื้อหาตัวนี้นะครับ ให้เป็นรูปภาพ เรามาคลิกที่คำว่าเปลี่ยนรูปภาพนะครับ เรานำตัวนี้เข้ามาเสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนรูปภาพ ไปเอาจากแฟ้มจากไฟล์นะครับ จากไฟล์เราก็ไปดูไฟล์ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ เข้าไปที่ ตัวที่เราบันทึกไว้ก็คือคำว่า now ถูกไหมครับเราก็มานำเป็น now now ไป นะครับนี่เราก็จะได้ now ของเรากลับมากันแล้วนะครับเราก็จะได้ ตัวที่เราจะ ให้แสดงความหมายของคำว่า now นะครับ ตัวต่อไปเราก็มาตัวนี้อีกนะครับมาที่คำว่าแทรกเราก็คงจะเอามาทีละตัว เอาอย่างนี้นะเอาตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็แทรก เสร็จแล้วผมก็จะไปซูมอีกเลยนะครับ แทรกเข้าไปนะครับอีกตัวหนึ่ง แทรกเข้าไปนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด อ้าวเราจะมีอยู่4ตัวนะครับทีนี้ วิธีการเราก็ไปคลิกขวานะครับเปลี่ยนรูปภาพนะครับเปลี่ยนรูปภาพเราก็ไปนำรูปภาพของ คำว่า pronoun เข้ามา อันนี้เป็น verb เราก็ไปนำรูปภาพของ verb เข้ามานะครับ verb ตรงไหน verb เอา verb ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็ไปนำเปลี่ยนรูปภาพนะครับ ไปนำคำว่า adverb เข้าไปนะครับ นะครับนี่ก็จะได้1 2 3 4แบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็สามารถย่อได้ แล้วก็ ย่อให้อยู่ในความเหมาะสมของเราแล้วกันนะครับ อ้าว เมื่อเรา ได้แบบนี้นะครับทีนี้เราอยากจะ นำเสนอนะครับนำเสนอในรูปของซูมเราจะทำยังไง เราลองมาพรีวิวดูนะครับ เสร็จแล้ววันนี้เราจะสอนเรื่องของ part of speech นามคืออะไรนักเรียนนะครับเราก็มาคลิกที่คำว่านามนะครับกดเข้าไป ครับเขาก็จะพาเราไปสู่ความหมายของคำว่านาม คืออันนี้ก็จะบอกความหมายไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ต่อไปคำต่อไปครับคำว่า pronoun คืออะไรเราก็นำเข้าไปนะครับ นี่ก็คือการทำ slide zoom นะครับอ้าวเห็นไหมครับ verb verb คืออะไรเรารู้ความหมายแต่แล้วเราก็กดออกไปนะครับจะเห็นว่าถ้าเราคลิกที่ตรงนี้มันก็จะไปเรื่องอื่นทันทีนะครับเป็น verb ถ้าเรากดออกมันก็จะอยู่ในรูปของ verb ตัวนี้นะครับในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับ เข้ามาชมวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ